มันฆ่าแม่มันหมด แม่มันอย่างนั้นน่ะมันแม่มันไม่มีให้ลูก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมา
เนี่ยอย่างทีแรกเขาก็
เปิดราคาหน้าคอกนะครับ
ยังฟาร์มก็เลย
วันนี้ก็
มา
มาอยู่ที่ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ใหญ่เลยครับมีสองฝั่งนะครับ
เนี่ย
ฝั่งทางนี้แล้วก็ฝั่งทางนู้นก็มีเต็มเลยนะครับ
ไม่หายผม เขาตัดหมดปัญญาแล้วผมเข้าใจแล้วนะผมซื้อยามา
ขอฝากด้วยนะครับ ID Line นะครับ 0989880053 นะครับ ท่านที่สนใจ
ลูกตัวแรกตัว
ถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับ add ไลน์เข้ามานะครับ ถ่ายให้ฟรีนะครับ
ปีกว่าปีใหม่มันก็ออกปีใหม่นะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ
ครับ
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่อ
ครับผมสุชาติโสรสนะครับอยู่หมู่ 1ตำบลปางสวรรค์ อำเภอชุมตะบงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ครับ อยู่ฟาร์มอะไรครับ ฟาร์มนี้มีชื่อว่า
ฟาร์มสอธนวัฒน์
สอธนวัฒน์ฟาร์มนะครับ
ฟาร์มควายไทยนะครับ
สอธนวัฒน์ฟาร์มควายไทยเนาะ
ครับ ครับ
โอเคนะครับ วันนี้เปิดทั้งหมดกี่ตัวครับ
เปิดควายลูกแอร์ตะกอทั้งหมด9ตัวครับ
9 ตัวนะครับ มีเพศเมียกี่ตัว
เพศเมีย4ตัวครับและเพศผู้อีกเพศผู้5ตัว
เพ ศผู้5 ตัวนะครับเพศเมีย4
ครับ
ตัวอายุก็ไล่เลี่ยกันหมดเลยเนาะ
ครับ
ไล่เรียก
ครับอายุ13เดือน
แล้ว พ่อของเขานี่คือ ตัวไหนครับพ่อเขา
คือ
สาม
พ่อของเขาคือเจ้าสามครับ
เจ้าสามก็คือมีรูปอยู่เนาะ
ครับมีรูปอยู่ครับ
คือตอนนี้เจ้าสามไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเนาะ
ครับไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้เจ้าสามไปอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ฟาร์มของเสี่ย อะไรทางลำปางนะครับ
อ๋อ
คือเจ้าน้องแอ้เป็นคนซื้อไปครับ
ตอนนี้ตอนที่เจ้าปามอยู่ที่นี่เจ้าสามอยู่ที่นี่เนี่ย ส่วนสูงของเจ้าสามเท่าไหร่นะ
157ครับ
157นะครับ
ครับ
โอ้โหตัวนี้นะครับ ทั้งหนาทั้งยาวนะครับ เจ้าสามเนี่ย แล้วก็ได้ทับลูกไว้ ที่คอกนี้ทั้งหมดเนี่ย ที่เปิดอยู่วันนี้มีกี่ตัวครับเป็นลูกเจ้าสาม
เป็นลูกเจ้าสาม
ก็หมดเลย9 ตัว
ทั้งหมด9ตัวเลย
9 ตัวเลยใช่ไหมนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่คือพ่อนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับ แต่ลูกที่จะเปิดวันนี้นะครับเป็นตักกรนะครับ อายุประมาณไล่เรียกกันเท่าไหร่นะ
13 เดือนครับ
12-13 เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ
2-13 เดือนนะครับ
มีทั้ง
มีตัวโน้นแล้วอ่อนกว่าเขาหน่อย
เพศผู้แล้วก็มีทั้งเพศเมียเนาะอ่ะ
ครับ
ไปเดี๋ยวเราชมตัวนี้ก่อนเนาะมันอยู่ใกล้ๆเรา
ครับ
ตัวนี้นะครับเป็นเพศผู้เนาะ
ครับ
ส่วนสูงนี่ก็
นี่ ประมาณ 110 120ต้นๆ
30ได้ไหม
125 นะ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่าเราประมาณ125ได้แน่นอนครับท่านผู้ชม ตักก่อนนะครับ ปีกันหน่อยนึงเท่านั้นเอง นะครับ เป็นเพศผู้ แล้วราคาล่ะครับราคาตัวหนึ่งเนี่ย
ราคาเพศผู้นี่ผมจะปล่อยประมาณอยู่ที่ 5,000 ถึง 60,000 บาท
5,000 ถึง 60,000 บาทนะครับ
ครับ
สมมติว่า ต่อรองเนี่ยก็คือ ต่อรองได้อยู่เนาะต่อรองได้นะแล้วเพศเมียราคาเท่าไหร่ครับ
ต่อรองได้อยู่ครับ เพศเมียนี่ผมจะเปิดไปที่10ต้นๆหรือ10กลางๆนะครับ
ประมาณ เราบอกแล้วได้เลยไหมว่า10เท่าไหร่
ประมาณ
น้องเขาบอกให้15อยู่แล้ว
อ๋ออีกมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับประมาณ15
ประมาณ150,000นะครับ
ครับ
อย่างเพศผู้นี่ก็ ประมาณ5,000 ถึง 60,000เนาะ
ครับ
5,000 ถึง 60,000นะครับ เพศเมียก็ประมาณ15มันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่อย่างนี้ราคาก็
แตกต่างกันไปฮะ
แตกต่างกันไปนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้เรามาดูแม่มันก่อนได้ไหมแม่ว่าแม่ของลูก
นี่ตัวนี้แม่ตัวนี้
ตัวนี้นะ
เนี่ยตัวนี้เนี่ย แม่เนี่ย
ลุกขึ้นได้ไหม
ลุกครับ ลุก
ลุกแป๊บนึงให้ชมหน่อย
ลุก
<laughs> นี่นะครับแม่นี่ส่วนสูง140ได้อยู่แล้วครับผม
140ครับ
กว่า
140อัพนะครับแม่นี่หนา นี่
ยาวของผมไม่มีตั้ง
ขึ้นถ่ายทางบนได้พี่
ท่านผู้ชมครับเข้าไปข้างในก็คือมันเละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็
เหยียบไปเลยพี่
ถ้าจะเอาควายออกมาข้างนอกนี่เขาจะออกหมดเลยเขาจะออกลงทุ่งไปเลยนะครับก็เลยต้องถ่ายลักษณะแบบนี้ นี่นะครับคือแม่ชื่อแม่อะไรนะแม่เนี้ย
ไม่ค้ำครับ
แม่ค้ำนะครับส่วนสูง140อัพนะครับแม่นี้ให้ลูกเป็นลูก ที่อยู่ตักกอที่อยู่ตรงเนี้ยกี่ตัวแล้วครับ
ที่อยู่ในนี้ที่อยู่ตรงนี้มีอยู่ตัวเดียวครับหนึ่งตัว
มีตัวเดียวก็คือตัวนี้นะเป็นลูกของแม่ค้ำเนาะ
ครับ
นะครับ
แล้วก็เพศเมียที่เราจะเปิดก็คือ
ไม่งาม
แม่งามอยู่ตรงไหนครับ
นะลูกของแม่คูณครับ
อยู่ อ๋อ ที่นอนอยู่ใช่ไหม
ใช่ตัวที่นอนอยู่
นี่แหละครับ นี่นะครับแต่ตัวนี้คือตัว เป็นตะกอเพศเมียนะครับที่จะเปิดนะครับตัวนี้ประมาณ ที่ว่า150,000เนาะ
ครับ
เป็นลูกนะคอตันนะครับคอตันมากท้ายนี่โอ้โห แต่ว่าผมตามถ่ายไม่ได้
มันเละเนี่ยทำไมนะ
กล้องก็ซูมไม่ได้ด้วยกล้อง <laughs> โกโปร
มาไม่บอกอ่ะเขาได้ลงน้ำแล้ว
นี่ของคือแม่ใหญ่ครับแม่ตัวใหญ่
แม่ตัวใหญ่แม่นี้
แม่ใหญ่สุดของคอกนี้ครับ
อ๋อใหญ่กว่าตัวนู้นอีกไง
นี่แม่เก่าเลย
โดนมันหลานมันแล้วนะ
<laughs> ตัวใหญ่เท่านั้นไหมนะ
ไม่ถึงนะ
ลูกไหนลูกโอ้แม่
ลูกมันฆ่าแม่หมดอะ
ใหญ่ๆเท่านั้นแหละครับ
เนี่ยแม่แค่เนี้ยแต่โน่นลูกมัน
นี่
สูง 136
เขาล้อมอยู่ในคอกโน้นแล้วก็
ตัวนี้ 136นะครับ หนาอ่างยาว เล็บใหญ่เล็บใหญ่นะครับ อันนี้คื
ตีนใหญ่
อแม่นะครับ แม่ตะกอที่จะเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้คือเพศผู้เนาะ
เพศผู้ตัวเมื่อกี้ครับ
แต่ตัวกี้เนี่ย
อ๋อตัว เมื่อกี้นะครับ แม่นี่ชื่ออะไรนะ
แม่คูณฮะ
แม่คูณลูกเขาเป็นเพศงัวเป็นเพศผู้ใช่ไหม
เพศเมีย
เพศเมีย
เพศเมียนะครับ
ไอ้ตัวนั้นตัวโน่นนะ
ตัวเมื่อคนนะ ตัวอันนั้นนะแม่งามนะฮะ นู่นนะครับตัว
ตัวนู้นนะ
นั่นแหละโน่น
คอตันๆนะครับ
โอ้ยืนอยู่นู้นนะ
นั่นแหละ
ใช่ฮะ
นั่นแหละลูก
ท่านผู้ชมครับควาย อยู่ที่นี่นะครับ เป็นลูกของเจ้าสามเนี่ย คอตันทุกตัวเลยครับ เขาเรียกว่าคอปลาเข็งคอปลาเข็งนะครับ
อ่า
คอปลาหมอนั่นแหละ คอตันครับ นั้นหนาออกทรงนั้นหนาหมดเลย เพราะว่าแม่เขาก็จะหนาเห็นไหมเนี่ย
ไม่มีบางก็ตรงอะ ตูดแต่
แม่หนานะครับ
ไปดูอุทัยมา9
แล้วพ่อก็หนา
ฟาร์มเนี่ยผมไม่อยากดูแม่ควาย
เดี๋ยวที่ก็แค่วิดีโอจะเพิ่งคุยแค่สิ
<coughs> ถ้าเป็นเพศเมียนะครับ ทางฟาร์มก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 150,000 บาทนะครับ แล้วก็ต่อรองได้ แล้วก็ถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยก็จะขายอยู่ที่ 5,000 ถึง 60,000 บาทนะครับ ต่อรองได้ ซึ่งพ่อเนี่ยก็จะเป็นพ่อเจ้าสามเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมด9ตัวเป็นตะกอรุ่นนี้นะครับ ปีกันหน่อยนึง ตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ ตัวนี้
เพศผู้
ตัวนี้ก็ใช่นะครับ สามารถที่จะเอาไปทำเป็นพ่อคุมฝูงได้เลยนะครับ เพราะว่า ทั้งพ่อแล้วก็ทั้งแม่อยู่ที่นี่มาตรฐานมากเลย แม่นี่หนาทุกตัวครับ หนังเนื้อหนังดีมากนะครับ เล็บใหญ่เล็บใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆเล็บแม่นี้ เห็นไหมครับ
ใหญ่ที่สุด
เล็บดีทุกตัวครับ
เนาะ
เจ้าสามที่ขายไปเป็นลูกของแม่นี้เนาะ
แม่คุณ
เป็นลูกของแม่คูณนะครับ นี่เจ้าสามที่ขายไปนะครับ ทีนี้ก็ ทับลูกไว้ในฟาร์มนี้เยอะแล้วก็ขายไปได้กี่เดือนแล้วครับ
ดีกว่า
ปีกว่าแล้วเนาะ ครับตัวนี้เป็นเพศผู้นะครับ มีขวัญอยู่ แปลกว่าตัวนี้มีสามขวัญเลยเนาะนู่นหนึ่งสองสามนะครับ แถวเดียวนะครับ มีสามขวัญเลย แม่นี้มีชื่อว่าอะไรนะแม่เนี้ย
แม่ค้ำครับ
ไม่ค
แม่คำนะครับ แล้วก็ แม่นี้ชื่ออะไรนะ
ำไม่ไหล
แม่ไหล
แม่ไหลนะครับ แม่นี้ก็โอ้โห น่าจะได้40เหมือนกันเนาะได้ไหม
สี่กว่า
ครับ ไหนนี่39 ปลายๆ
39นะครับ เนี่ย
เพราะควายยังไม่สุดดีฮะ
ควายอายุกี่ปีแล้วเนี่ย
แล้วก็นอน
นี่3 ปี 6 เดือน
3 ปี 6 เดือนโตได้อีกครับ โตได้อีก
อย่างละปลาต้องหักสามสี่นะยังต้อง
ได้ลูกกี่ตัวแล้ว
ยังไม่ได้ลูกครับ
ยังไม่ได้ลูกเนาะ ทีนี้ลูกตัวที่จะเปิดนะครับก็จะนอนอยู่อย่างนี้แหละครับนี่ อายุก็ประมาณสักขวบหน่อยๆนะครับ
ตัวนี้เนี่ยลูกตัวแรก
คอตันๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ย
เนี่ยเราปลูกไว้นอน มันจะตายนะผม
อยากจะถ่าย
ผมไม่อยากกับตาเดินถ่ายลงมาก่อนนะโอ้โห
ตัวนี้ก็ใช่เนาะ
ใช่ครับเปิดหมดครับ
เป็นเพศผู้ใช่ไหม
อันนี้เป็นเพื่อนผู้ครับ
เป็นเพศผู้นะครับ
มาดูที่ผมสูง น้องผมไม่ตาย ไปดูน้องไปเก้า
สองสาม
กำลังโบกำลังเบส
สี่
ทั้งหมด9ตัวนะครับเพศเมีย4ตัวเพศผู้5ตัว
ครับ
นอนอยู่นี่นะครับคอหนาๆเท่านั้นเลยนะครับ
ผมดูตายผมนี่ผม
เนี่ยอย่างตัวนี้เพศเมียครับเนี่ยเนาะ
ใช่เพศเมียครับ
คอปลาเข็งนะครับคอปลาหมอ คอตันตึกเลยนะครับมีอยู่4ตัวทั้งหมดตัวเมีย4ตัวนี่คอนี่ตันหมดเลย
ตั้งคอตั้งอะไร
นี่ตัว
นี่ตัวนึง
น้ำหวาน
มีพ่อตายเท่านั้นเอง
นี่ก็จะเป็นแม่ของควายตะกอพวกนี้แหละครับ
นี่
แม่ นี่ชื่อแม่อะไรนะ
แม่หลด
แม่หลดนะครับส่วนสูงก็มาตรฐานครับ
ผมควายมันไปวน
น่าจะได้39เนาะแม่นี่เนาะ
แม่นี้ยังไม่ถึงก็39เพราะควายเพิ่งจะได้3 ขวบนะครับ
อ๋อประมาณสักเท่าไหร่ดี
น่าจะประมาณ130กลางๆครับ34 35ครับ
35 34 35เนาะ แล้วแม่นู้นสูงประมาณเท่าไหร่น่าจะ
นี่147
เนี่ยนะโอ้โหแม่นี้สูงลอยครับแม่นี้
ครับ
สูงลอยมากเลย
ปีกว่าแล้ว
ชื่อแม่เหลา
แล้วก็ ลูก
เขาก็ซื้อรุ่นอย่างนี้
ตัวหนึ่งนะครับเป็นลูกของแม่นี้ใช่ไหมครับ
แม่รู้ครับ
ตอน
อ๋อเนี่ยครับตัวหนึ่งก็จะเปิดเป็นเพศ
เพศเมีย
เมียนะครับ
ไปกองหน้า ไปอยู่ก็กองหน้าสี่นะ
ตัวนี้นะครับตัวนี้
ใช่ใช่
เป็นเพศเมียนะครับอายุก็ไล่เลี่ยกันทั้งหมดแหละครับ
ตั้งแต่จะได้ไป
ปีหนึ่ง12 เดือน13 เดือน14 เดือนประมาณนี้แหละ น่าไปทำเหล่านะครับ
ทำของเลยครับโอ้ครับแค่มาไม่รู้ไปกี่เดือน
ตัวหนึ่งอยู่โน่นนะครับนอนอยู่โน่นตัวหนึ่งนอนอยู่นี่ตัวหนึ่งนอนอยู่นี่นะครับเพราะว่า ถ้าเอาข้างนอกนี่ไปทุ่งเลยนะครับเราก็ตามไม่ได้ก็เลยถ่ายแบบนี้อยู่ข้างในก็มีแต่ เลนนะครับครึ่งแข้งเลยถ้าลงไปก็
ไม่ได้ดันออก
นู่นโอ้ตัวนั้นคอตันมากเลย
ใช่ที่ผมเห็นชอบใจอยู่สองตัวตัวนี้ตัวกับตัวนี้
นะ
ตัวโน้นตัวนี้
ท่านผู้ชมครับ
ตัวนอนนี่
บางทีท่านผ่านมาทางนี้นะครับ
เนี่ยตัวนก
ก็มาชมที่คอกที่ฟาร์มได้ ทำไงให้ตัวนี้ลุกได้เนี่ย
ที่ตัวเขาก็ไอ้โน่น
<laughs> ตันตึกเลยครับคอปลาหมอคอปลาเข็งอีหลีพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาเด้อบาดเนี่ย คอละคือหมูนี่
ไม่ใช่
ข้อคือข้อหมูนี่แหละเป็นเพศเมียนะครับเป็นเพศเมียนะครับ
ลองตัวไหนลูกตัว
นู่นตัวหนึ่งกำลังวิ่งอยู่นู่นครับตัวนั้นก็ตัน นี่แหละตรงหน้านางอ่างนี่แหละครับแต่ว่ามันจะอยู่ไกลเนาะมองไม่เห็นย้อนแสงด้วย
ความใหญ่เนี่ยเขาขายควายเป็น500,000เป็นล้านน่ะ2-3
ครับ
ล้านน่ะเขาขายน่ะเนี่ยเขามาเล็งแม่นี้ไว้น่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้เนาะอันนี้ก็ตัวผู้เนาะ
ครับ
แต่ว่าตัวนี้คือตัวเมียนะครับ
ตัวเมีย
ครับ
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับโอ้โหคอหมูเห็นไหมเนี่ยคอตันนะครับ ตัวเนี้ยชื่อแม่อะไรนะ
ไม่งามครับ
แม่งามนะครับ มีชื่อหมดเลยนะครับแม่อันนี้ชื่อตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียชื่ออะไร
ทองสุก
ทองสุกนะครับแม่นี้ชื่อทองสุกนะครับคอตันนะครับเป็นลูกของเจ้าสามเหมือนกันแล้วตัวนู้นก็ตัวเมียใช่ไหม
ตัวนู้นตัวผู้ครับ
ตัวผู้แล้วตัวไหนตัวเมียตัวนี้
ตัวเมียอยู่ริมสุดนู่นหนึ่งตัวครับแล้วก็อยู่กับแม่สร้อยอีกหนึ่งตัวครับ
อ๋อเอางี้เดี๋ยว ตัวที่เราจะเปิด9ตัวเนี่ยตัวนู้นเป็นตัวผู้หรือตัวเมียตัวริมสุดเลย
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ชื่ออะไรครับนุ่น
ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
อ๋อเดี๋ยวนะ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ตัวที่สองตั้งชื่อแล้ว เจ้าทองครับ
เจ้าทองเนาะตัวนั้นจะชื่อเจ้าเงินเนาะเอาชื่อเจ้าเงินเพราะว่าอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมโทรมาจะได้รู้ว่าอ้าวเจ้าเงินอันนี้เจ้าทองเนาะ
ครับ ครับ
อันนั้นเจ้าเงินนะครับตั้งชื่อให้แล้วนะอันนี้เจ้าทองอันนี้เป็นตัวเมียชื่ออะไรนะ
นี่ทองสุกครับ
ทองสุก แล้วตัวโน้นชื่ออะไรนะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
ยังไม่ตั้งชื่อนะครับ แต่ว่าตัวนี้ชื่อแม่งามตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ นี่แหละครับเจ้าเงินของแท้
เอาเจ้าเงินก็มีอีกแล้ว
นี่ก็คือเจ้าเงินที่ผมตั้งชื่อตัวผู้มีสองตัวครับเจ้าเงินกับเจ้าทอง
โอ้ เหรอ เจ้าเงินกับเจ้าทองเอานั้นเจ้าทองแดงมีไหมน่ะ
ได้ครับ
<laughs> มีต้องมีทองแดงเนาะ ทองแดงนะครับเจ้าเงินโอ้เจ้าทองนะครับตัวนี้ชื่อแม่
ทองสุก
ทองสุกตัวนั้นยังไม่มีชื่อนะครับ
ครับ
ตัวนี้ชื่อแม่งาม
ครับ
คอหมูนะครับคอหมูคอปลาเข็งคอปลาหมอ ตัวนี้ชื่อเจ้าเงินตัวนี้ชื่ออะไรนะ
เงิน ยังไม่ได้ตั้งชื่อครับ
ยังไม่ตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ตัวนู้น
ชื่อน้ำหวาน
ชื่อน้ำหวานนะครับเป็นเพศเมีย
ครับ
เป็นเพศเมียนะครับ ไป โอ้ยเชื่องเท่านั้นเลยครับตัวผู้ตัวเมียนี่คือ เพศเมียนะครับอายุก็ประมาณ
13 เดือน
ปี 13 เดือนนะครับเป็นเพศเมียเป็นลูกของเจ้าสามนะครับ นี่เป็นลูกของเจ้าสาม
เล็บแข้งขาข้อขาอะไรมันใหญ่ พร้อมที่จะตัวใหญ่ ควายถ้าพี่ไปอาบอาหารนะ มันไม่อย่างนี้นะในเลี้ยงธรรมชาตินะเนี่ย
นี่
ถ้าเลี้ยงอาหารพี่ต้องเบรกอาหารเลยอ่ะ
ควายเหล่าเก่านะครับท่านผู้ชมครับ ฟาร์มนี้คอกนี้นะครับไม่ผิดหวังครับ สำหรับท่านที่สนใจควายเหล่านะครับ เหล่านี้บอกได้เลยบอกได้ไหมว่าเป็นเหล่ามาจากไหนยังไง แรกๆเริ่ม
จาก แม่ใหญ่เลยคือแม่เขาหักมาจากเหล่าลุงแกะ
ลุงแกะนะครับพูดได้เต็มปากนะครับนี่คือเหล่าของลุงแกะนะครับ แม่เขาหักก็คือแม่นู่นเนาะ
ครับ
นู่นนะครับแม่นู่นนะครับเป็นเหล่าลุงแกะเลยนะครับแล้วก็มาแพร่เป็นลูกเป็นหลานอะไรอยู่ตรงนี้ มี แม่บล็อกที่ให้ลูกได้อยู่ตรงนี้ตอนนี้อยู่ที่กี่แม่นะ
13แม่ครับ
13แม่นะครับเริ่มจากแม่เขาหักแม่เดียว เห็นไหมครับ ตอนนี้เหล่านี้บอกได้เลยว่าลูกหลานเหลนโหลนเนี่ยมาจากเหล่าลุงแกะ เพราะ ลุงแกะเคยมาอยู่แถวนี้ใช่ไหม
ครับ
อยู่แถวนี้แหละเมื่อก่อนลุงแกะมาเลี้ยงอยู่แถวนี้เลี้ยงควายอยู่แถวนี้เมื่อกี่ปีให้หลัง
20 ปี
20 ปีให้หลังนะครับท่านผู้ชมครับเห็นนะครับว่าฟาร์มนี้เขาดำเนินฟาร์มเก่าควายเก่าเหล่าเก่าได้มาถึงปัจจุบันนี้น่าสนใจครับน่าสนใจ นี่ อาจจะหลายตัวนะครับอาจจะรายละเอียดไม่ได้แต่ บอกไว้ก่อนว่า อยากจะให้มาดูนะครับสดๆมาชมที่ฟาร์มเลยนะครับ ถ้ามาทันก็ทันนะครับ9ตัวนี้ เพศผู้นี่มีอยู่ทั้งหมด5ตัว เพศเมียมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ อายุก็ประมาณขวบหน่อยๆ13 เดือนอย่างเงี้ยครับ
จะได้3 ปีครึ่งแล้วนะ
เดี๋ยวจะพาไปชม แม่เขาหักสักแป๊บหนึ่งนะครับ
มันฟื้นแล้วเนี่ย ก่อนมันผอมมากเลย
นี่คือแม่เขาหักนะครับนี่ แหละครับเราลุงแกะตัวแรกตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะประมาณ
น่าจะ30 ปีนะครับ
30 ปีแล้วครับแม่นี้นะ แม่นี้อายุประมาณ30 ปีแล้วครับ ตอนนี้ยังสามารถให้ลูกได้อยู่ไหม
ให้ได้อยู่ครับ
ให้ลูกได้เฉยเลยครับตอนนี้
เป็นแม่ของแม่งามครับ
โอ้โหเป็นแม่ของแม่งามอีกนะครับตัวเล็กกันนะ
ครับ
เชื่องครับ นี่นะครับ ฟาร์มนี้นะครับได้ลูกได้หลานมาจากแม่นี้นะครับ
รอรถหลายวันแล้วเนี่ยให้มาตักที่
ผมชอบนะครับผมชอบหลายแม่นะครับสำหรับแม่ตะกอนเนี่ยนะ คอปลาหมอนะครับตันตึกเลยคอหมูชัดๆเลยเนี่ย มีอยู่หลายแม่นะครับ ตัวเมียทุกตัวเลยเหมือนคอเหมือนกันหมดเลยนะ
ศึกษาเขาเนี่ยศึกษาประมาณ2-3 วัน
แล้วเหล่านี้นะครับท่านผู้ชม เล็บดีมากนะครับเล็บจะใหญ่เล็บจะใหญ่
มีเล็บเท้า
แข้งขาเนี่ยใหญ่ แข้งขาใหญ่นะครับแล้ว อ๋อตัวนั้นตัวควายตัวผู้ใช่ไหมนะ
ลูก
อ๋อ
พอตัวใหม่
ไม่ใช่นี้มันดังนี่ดู เนี่ยทำลงนั่นเลย
นี่แม่นี่เห็นไหมครับนี่ คอตันตึกเลยมาลูกมาเดินมานี่มา
บ้าน
นี่แม่เนี้ย
บ้านติดกันเลย
หนาหนาทุกตัวแล้วครับไม่ว่าจะเป็น
เลย
ตัวผู้ตัวเมียนะครับแล้วก็
เลยปั๊มน้ำมัน
แม่ด้วยนะครับ
แล้วผมเลี้ยวขวา
ที่สำคัญนะครับเป็นลูกของเจ้าสาม
ขวา เลยบ้านในเทที่มีเจ้าสาร
สำหรับแม่ก็ยังไม่เปิด
ถ้าเกิดมาจากไอ้ชุมบงนะ
ตัวนี้ก็เป็นเพศเมียนะครับตัวนี้
ถึงที่แยก เลี้ยวขวานะ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาขึ้นมาลาดยาว
ผมออกไปสักตรงตลาดตรงที่เอซีอะไร ต่อเป็นกันเดี๋ยวมันจะอยู่ซ้ายมือนะที่บ้านหน้าบ้านจะมีต้นมะม่วง4-5
เพศเมียครับ
ต้นเนาะปลูกอยู่
ตัวนี้เป็นเพศผู้ตัวนี้เป็นเพศผู้
ไอ้โกดังที่แรกมันเป็นโกดังไม้ยาวๆอะ แต่นานแล้วนะเป็น10 ปีแล้วนะไม่ได้เจอมันนะ เพชรผู้คือเจ้าเงิน
นี่นะ
ครับ
ที่เจ้าเงิน ก็ลูกเจ้าสามเนาะ
ครับ
ลูกเจ้าสามหมดเลยนะครับ แม่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แม่บล็อกดีๆทั้งนั้นเลยครับ
มันอ่างดีนะ
นี่ตอนแรกนัดแมคโครเข้ามาเคลียร์พื้นที่นี่ตั้งแต่ว่าวันเสาร์แล้วนะเขารถก็เสีย
ชอบ
ดูสิครับเนี่ย
ยาว
โคนลึกมากเลย จำข้อข้างบนนะครับ เมื่อกี้ผมตกหลุมรักไปครึ่งแข้งเลยครับอยู่ตรงนั้นบ๊วลงไปเลยโอ้ แม่นี้ก็ นะครับเดี๋ยวลูกอย่าแม่นี้นะครับมีขวัญที่ดีมากเลยครับอยู่โคนหูเห็นไหมเนี่ยนี่ โอ้ย มองเห็นไหมกล้อง นะครับอยู่โคนหูนะครับมีขวัญสองฝั่งเลยนะครับเป็นขวัญดีนะครับ
ที่ไหน
อยู่กกหูเลยนั่น
สมัยเนี้ยมันหาไม่ได้ต้องหาได้แบบนี้
อย่าลูกอย่า
ถูกนะ
ยังเขามาใส่กล่องได้แต่แตกด้วย
โอ้โห
โคนฝั่งนี้ก็มีครับโคนหูเลยครับเนี่ย สองฝั่งมีโคนหู มีขวัญดีๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยก็จะมีนู่นนู่นแล้วก็หน้านู่นแล้วก็มานี่แล้วก็มานี่
นะ
ตัวไหนที่ว่าพี่ว่า น่าเล่น
แต่ว่ารุ่นแม่นี่แม่พันธุ์นี่แม่บอกนี่ยัง ไม่เปิดนะครับสนใจก็ มาที่ฟาร์มนะครับ
เหล่า เก่าของยาวคนชาติไทยนะ
เห็นไหมครับนี่
ช่วงปีแรกเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ เราจะต้องพูดยังไงเราต้องมา
นู่นแม่นู่นนะแม่หมูน้อยนู่น
ควายที่เนี่ย
ที่เดินเดินไปนู่น
มันจะไม่ตัวก่อนแล้วตรงตัวอยู่ปีนึงแล้วทีนี้พอปี2ปี3จะกระโดด
สองตัวนี้เป็นเพศเมียทั้งนั้นตัวนี้กับตัวนั้นนะครับ ตันตึก 150,000นี่ผมว่าตัดสินใจเลยครับ
มันจะกระโดดขึ้น
โอ้ยมีเงินจากบาทนะจกกระเป๋าเหมือนกันนะ
เรื่องตัวนั้นน่ะ พี่ต้อย
มีเงินอยู่200บ่พอหรอครับ
อย่างนี้
เห็นแล้วก็อยากได้เนาะเอา ถ้าเป็นเพศเมียนะครับท่านผู้ชมครับ150,000เป็นเพศผู้นี่5,000 ถึง 60,000นะครับต่อรองได้ ดูแม่ที่เนี่ยนอนอยู่เนี่ยเงาวับเลยเนื้อหนังดีมาก แล้วยังไม่พอนะครับฝั่งโน้นก็มีเดี๋ยวจะพาไปชมแม่ที่ยืนอยู่ข้างนอกไหน นี่คือแม่สร้อยนะครับ แม่สร้อยนี่เดี๋ยวจะจับสะพายหน่อยครับ แม่สร้อยนี่ ดูเล็บนะครับดูเล็บเห็นไหม เล็บใหญ่ เล็บใหญ่ครับแข้งขาใหญ่ แล้วก็ อัตลักษณ์ นะครับ มีตาแต้มมีแก้มจ้ำมีอัตลักษณ์นะครับความหนา เล็บใหญ่นะครับนี่คือเราเกาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่แรกเลย
17 ปี 8 ปีมั้ง 18
17 ปี 17 18 ปีนะ
ครับ
ตั้งแต่กี่ตัวครับ
ทีแรกมัน8แม่ ทีนี้ผมมาขายไปผมก็อยากไปส่งแม่เก่า
อ๋อ
ขยักไว้มันไม่พึ่งมาได้ลูกตัวเมียท่อนหลังเนี่ย
ครับครับ
นอกจากนั้นมีตัวผู้หมด
อ๋อ
แล้วก็พอมีตัวเมียก็ขยักไว้ขยักไว้
อ๋อ
เพิ่งมาแผ่ที่หลัง
ตอนนี้มีแม่บล็อกแม่พันธุ์ที่เป็นแม่หลักกี่ตัวทั้งหมด
13
13 ตัวนะ
ครับ
ก็ออกปีละลูก
ปีแล้วออก10
อ๋อ
เพราะว่ามันทับไม่ติดมั่งอะไรมั่งแล้วครับ
อ๋อครับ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  นี่ที่แม่สร้อยนะครับความหนาความสูงวัดเมื่อกี้นี้ได้140อัพนะครับ42หรือ41รับประกัน41นะครับแม่นี้ พาไปดูท้าย ท้ายนี่โอ้โห เห็นไหมครับตรงข้างบนเนี่ยหนาปึ๊ก แล้วก็กว้างด้วยนะครับข้างบนนี่กว้าง แข้งขานี่ดีมาก นี่คือแม่บล็อกนะครับที่อยู่ในคอกนั้นก็อย่างนี้แหละครับแต่ลงไปถ่ายไม่ได้เท่านั้นเอง ตีนใหญ่นะครับเล็บใหญ่
ตีนใหญ่
นะ นี่นะครับ
เพราะมันเหล่าพ่อมันตีนใหญ่อยู่แล้ว
นี่อ๋อนี่คือพ่อพันธุ์
ครับ
เป็นพ่อของพวกนี้ไหมหรือว่าไง
ครับเป็นพ่อของพวกนี้นะ
นี่คือเจ้าสามนะครับ
สาม
เอาละวันนี้ก็
ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวที่สอง
เอา เสียบัว
ครับผม
ไปไหนมาอย่างไรด้วยนี่ ฮะ
มาเยี่ยมครับ
ตัวนี้ลูกตัวนี้เนี่ย
โอ
มาเยี่ยมมาจอง้ลูกกล้วยเขา
เสีย
ลูกกล้วยพ่อยี่ติ๋ม
โอ้เสียบูนะครับเป็นคนมากาฬสินธุ์นะครับเด้อมาอยู่ทางพี่
ตัวนี้น้องตัวนี้
ของแท้ครับของแท้ฟาร์มนี่
น้องตัวนี้
จองไปตั้งนะครับเนี่ย
จองตัวได้ไว้
ไหนเนี่ย
นั่นลูกแม่นั่นครับ
โอ้
หน้านอนอยู่เนี่ย
ได้ 2 เดือนยานมจับ
ยานมจับเนาะ
ลูกเขา
แม่นผมมักเล็บมักขามัน
ถ้าเล็กนี้ก็ลูกตัวนี้
อ๋อครับครับ
ยาวหนาลึก
นี่เพิ่งได้
เป็นลูกของแม่ใด
เนี่ยแม่นี่
เข้า 4 ขวบมั้งเนี่ย
เป็นลูกแม่นี้นะครับ
เพิ่งได้
ตอนนี้ เสียบูจองไว้แล้วนะครับลูกแม่นี้ยานมจับประมาณกี่เดือนจับ
7-8 เดือนครับ
7-8 เดือนนะครับเด้อ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็มานะครับที่บ้านอะไรนะพ่อบ้านอะไรนะ
ทุ่งห้วยโตน
ฮะ
ทุ่งบ้านทุ่งห้วยโตน
บ้านทุ่
ทุ่งไอ้ตน
งห้วยโตนนะครับมาชม
ทุ่งไอ้โตน
บ้านทุ่งไอ้โตนนะครับ
หาพ่อใหญ่ติ๋มมา
บ้านผู้ใหญ่ติ๋มนะครับมาเลยครับ แล้วก็อยากจะให้มาเลือกชมนะครับเพราะว่าการถ่าย ทางโน้นนะครับ ก็ลงไปถ่ายไม่ได้แต่ว่าผมรับประกันเลยว่าถ้ามาเนี่ย ถ้าไม่ซื้อวันที่มาก็ต้องกลับมาซื้อครับเชื่อผม ถ้าเห็นแล้วนะครับสวยมาก เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไฟชแนลชัยมงคลนะครับ ก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม